เหตุดังนั้นให้เจ้าคิดก่อสร้างสมส่วนทั้งบุญแน่เด้อ ปูนปองแปงเป็นทางเคลื่อนสะพานเพียนวาย เพื่อได้เป็นมรคาข้าวแขน เมืองแม่นไว้เที่ยวไต ลูกค้า คือบันได กายขึ้นภายพื้นภาคสวรรค์
น้อมนมัสการสบายดี เจริญพรอตนญาติโยมทานสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟังคลิปวิดีโออยู่ในปัจจุบันนี้ มื้อนี้นับว่าเป็นโอกาสดีที่เหมาะสมทั้งสองเทแลธรรมะอาตมาพระอาจารย์วิรัตสุธรรมโกสาร ได้นำเอาหลักธรรมคำสอนมาฝากมาตอนออกตนญาติโยมอีกตามเคย ในมื้อนี้ญาติโยมจะได้ฟังก่อนเทแลสอนลูกสาวตอนที่เจ็ดถือว่าเป็นก่อนสุดท้าย แต่สำหรับญาติโยมท่านใดที่ยังบ่ทันได้ฟังตอนที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าและที่หกที่ผ่านมาก็สามารถเข้าไปรับชมรับฟังย้อนหลังได้ที่ช่องเทแลธรรมะเพื่อจะได้ฟังแบบต่อเนื่องกัน แต่ก่อนที่จะไปฟังก่อนสอนลูกสาวตอนที่เจ็ดตอนสุดท้ายในมื้อนี้อาตมาขอฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นธรรมทานนำเด้อ อีกอย่างหนึ่งก็เพื่อเป็นการให้กำลังใจอาตมาในการทำคลิปต่อๆไปสาธุสาธุสาธุฉะนั้นก่อนเทแลสอนลูกสาวตอนที่เจ็ดในมื้อนี้จะมีเนื้อหาความหมายมวลอ่อนซ้อนแบบใดนั้นเวลาต่อจากนี้ไปสองเทแลธรรมะขอนำพาญาติโยมไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยขอเจริญพร
ฟังเด้อเจ้าผู้สมสนิทนาพันละญาให้เจ้าหำลูกคำเอ้ย ธรรมเทเทศไว้แปลให้เจ้าสู่ฟัง เจ้าหากได้คู่แล้วแก้วเกิดกลางโอคำเอ้ย ย ให้เจ้ามีใจเพียรมันปองแปงบ้าน นาแต่หืนน้องหานเสียสันบ่อนเศร้าอยู่ให้มันปัดกวดเกียงแผ่วเพียนในเป้าเป็น อย่าให้สูญเสื่อมเศร้าอย่าเอาตู่เพื่อนห่ออย่าให้มีลาคี สะอาดดีดูได้ แม่นว่าใหญ่แมงไม้แมงมุมมันมาไข่แนมเบิ่งใต้ตารางเจ้าให้เขาย่องนั่นว่างาม บางคนแนมเบิ่งบ้านหันห่มเฮือนมองใหญ่ยุงจุงจังติดนั่นต่อตามเติมยาว ก็บ่มีปัดทิมหิมฟ้านาพังนายเป็นตายแค่ข้ามาพอท่านสิหัว ซ้ำตืมเพิ่นตากสินตีนขาดใหญ่ยังสินเก่าสังสงอายนั่นเหตุขายเจ้าของบ้าน บ่คิดว่าเขาสิท่านควรข้างนุ่งนางเฮ็ดบ่แม่นความบ่งามพญาแถนเพิ่นบ่ย่องย่อขึ้นจะว่าดี บางแห่งผ้าเก่าหายแนวนายสกปรกคำเอ้ย เปื้อนแปดดำดูหมิ่นกินสางอายอาว แม่นแท้ควรที่เอาไปไว้ทางไกล คนบ่ย่างแล้วจึงย่างแดดไว้บาดมันแห้งจึงคอยเอา ซื้อว่าผ้าเก่าหายอายสาบสะอางเหม็นมันบ่เป็นตาพื้ให้เพิ่นหวนเห็นได้ อันนี้มันเป็นของอายแท้เอาแลไผสิเบิ่งมีแต่เขาสิเสิงขายนายสาลืม ความอับอายขายหน้าบ่เป็นตาให้เขาลำมันผิดทำบ่ถูกเรื่องเมืองฟ้าท่านสิเตียน ควรที่สุกเสียงซ่อนลีซ่อนซ่อนไก่อย่านำไปแปนแปตากยังย้ายวาย อีกอันหนึ่ง กายาเจ้าเล่าคิงหูพางลูกคำเอ้ย ย ปางเจ้าขายขาดแล้วยังงูแงวว่าบ่อาย สือว่าหูพังนี้บ่คงที่เสมอเหมือนไว้แก่เกินกายสาวเผาผางหักผิดเลื่อย เปรียบดังอำผ้าพัวพวงมาลามีม่วงหลายวันมันแก่กามพ่อห้ามเจ้าเฮิมเลือง นับว่าแต่สิสุขใสพ้นไล่ผลเจ้าเรื่องล้นคนของเฮาก็เล่าเป็นดังนั้นพลันเท่าแก่สาลา เห็นว่าได้คู่แล้วใจบ่แอวน้ำกายป่าไปเป็นดูเหมือนเปรียบดังงัวควายมา บ่ลำพาน้ำจูดูแค้นของประมาทควรที่มีเสื้อผ้าแพ้ว่าตุ่มนั่นตอมกาย อย่าให้เห็นตอนหายเป็นตานายอายเขาคำเอ่ย บางคนฐานะนุ่มย้อนยันยังโพน คันว่าคนเห็นแล้วแพ้วใจสิจมนายเป็นตายบ่อยากเว้าเขาเจ้าอาเฮยหัว ควรให้ห่มเสื้อผ้าพื้นแผ่นปกปิดอย่าสิลำเพ้อเพ้อโพดลายสิเห็นพื้น ป่าโตไปเฮือนไก่เฮือนไก่กะบ่แม่นมันจักผิดแบบเบื้องบุหันเท่าเพิ่นก้าวสอน มันสิเสียสมซ้ำทำกายให้มองมนวัฒนธรรมท่านห้ามปามไว้บ่ให้ล้วน ให้นางห่มเสื้อผ้าอย่าป่าปล่อยแป้นกายแม่นว่าอาพรผืนขาดจวนจนหาย ก็ให้ควรคิงเนื้อนวลนางทุกบาทยางอย่าสิอ้างว่าหอนเข็นสิคอนขาดคิง อีกอันหนึ่ง ให้หูจักบอนเบื้องการประกอบทางทานลูกคำเอ่ ย เพื่อเป็นโพสนังเนม แนบน้ำพนังนอง ของเฮาทานไปนั้นบ่พันเป เป็นอื่นลูกคำเอ๋ย ยังจะเพิ่งพบพ่อบาดภายหน้าชาติสิมา เหตุดังนั้นบ่ควรประมาทมางสร้างก่อกองการให้นางเอาใจจิตชื่อจริงให้จำไว้ แม่นว่ายามใดใดผลละมันมีปลูกหมากดูกทั้งลูกไม้แนวสมนั้นสำหวาน จัดเป็นอาหารเลี้ยงเฮียงห่มแหกไม้อย่าเฝ้าเอา ใส่ทองให้ท่อมต้นต่อต้น ให้เอาไป แหกต้นนั่นต้นต่อตามส่งคำเอ่ย ผลจึงยืนยงยาว ยิ่งแยงยังกวง จัดว่าสังกทานเทกาลทานทานว่าผลาหลายลื่นล้น ผลนาน นะ กะยอมมี นั่นละนาลูกคำเอ้ โอ้ ย นอม อีกอันหนึ่ง ทานแต่เฮายังน้อยนุ่งนางเนื้อนุ่มกำลังกายแก่กาพลาล้นหนักลื่นลาย ถ้าว่าเท่าแก่แล้วจึงสิแอวทำบุญลูกคำเอ้ย ย พาลาเบาบางบีแบ่งมันหากมีน้อย บ่ได้หลายเหมือนเฮาสร้างปางโตยังหนุ่มเพราะว่าโตกำลังแก่กามบุญก็ค่ายเจ้าแคบถอย ข่าวเมื่อตอนที่ยังหนุ่มน้อยความหากก็มีหลายความอยากรวยก็มีมา ว่าบ่พอก็หาพอ เฮาละทำท่านใดใจใส แสนประเสริฐจึงว่าพลางามเลิศล้ำทำพระเจ้าเพิ่นกล่าวมา เหตุดังนั้นให้เจ้าคิดก่อสร้างสมส่วนทั้งบุญแน่เด้อ ปูนปองแปงเป็นทางเขื่อนสะพานเพียนวาย เพื่อได้เป็นมรคาข้าวแขน เมืองแม่นไว้เที่ยวไต ลูกค้า คือบันได กายขึ้นภายพื้นภาคสวรรค์ บัดนี้อาวาสานปาลิโยโยไว้วังก่อนเสมอก้าวสอนหนุ่มสาวซ้ำแสแปกะทูนั้นสู่ฟัง นิธิตัง จบเรื่องบรรยายก่อนการสิกล่าวก็หากแล้วเท่านี้สิโยไว้ บอนที่ควรนั่นละนาสัทธา โยม โอ้ ย นอม